สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วง A Plus Just Talk ครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารไม่ว่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจเราจะมา Just Talk กันนะครับ และในคลิปนี้ครับ ก็เป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการออก Action Figure ชุดผ้า 1:6 นะครับสองค่ายยักษ์ใหญ่ในวงการเลยครับ กับ Hottoys และ Inart ในเรื่องของ Superman เรื่องนี้ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นศึกอีกยกหนึ่งนะครับ หลังจากตอนนั้นที่เราเคยทำคลิปเป็น The Batman Robert Pattinson นะเขาก็ออกมาไฟกันครับ อันนี้ก็ออกมางัดกันหมัดต่อหมัดเลยนะครับ ทาง Hottoys เนี่ยปล่อยภาพออกมาสักพักหนึ่งอ่ะเพียงไม่กี่วันเนี่ย Inart เขาก็ตามมาเลยครับ โอ้โห เรียกว่าไม่ให้พักกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทั้งสองค่ายเนี่ยแต่ละตัวมีข้อดีข้อเสีย มีอะไรเจ๋ง มีอะไรแบบแย่ยังต้องพัฒนาต้องปรับปรุงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพื่อให้เป็นการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆที่เล็งๆจะสอยอยู่นะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่ะผมขอเริ่มที่ตัวเปิดกันก่อนเลยครับสำหรับค่ายยักษ์ใหญ่ในวงการของเรามานมนานนะครับ Hottoys นี่ซึ่งเขาก็เปิดมาครับ เป็นตัว Superman และก็นี่มีเจ้าหมาน้อยนะครับคริปโตมาด้วยพ่วงมาด้วย อย่างแรกเลยนะครับ การปั้นใบหน้าเนี่ยโดยรวมค่อนข้างจะคล้ายๆนะครับ อาจจะไม่ได้เหมือนมากเท่าไหร่ แต่ว่าผมว่าก็โอเคครับก็รับได้ดูหล่อเลยแหละ โดยเฉพาะทรงผมเนี่ย คือมันไม่ได้เรียบแป้นะครับ มันจะมีเหมือนแบบกระปอยกระปอยอยู่ด้านข้างเนี่ยโผล่แหลมๆออกมาอยู่เหมือนกันนะ การลงสีการให้สีผิวรวมทั้งสีของดวงตาเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆครับและตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ยังเป็นลูกเล่น separate eyeball rolling system ครับ ก็คือการกรอกลูกตาแบบแยกกันอิสระทำตาเหล่ได้ที่ผมเกลียดเอามากๆเนี่ย เมื่อไหร่เขาจะกลับมาเป็น parallel เหมือนเดิมก็ไม่รู้อะชอบแบบเดิมมากกว่า โดย detail ชุดของเขานะครับ ก็ผมว่าก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ แต่ว่ามันจะมีแบบพวกอะไรต่างๆเนี่ยที่มันดูมันเยอะ จริง ๆ มันเยอะตั้งแต่ต้นฉบับการออกแบบดีไซน์ในหนังนะที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบของ Man of Steel ที่ดูแบบเรียบๆเป็นเกล็ดๆแบบนั้นมากกว่า อันนี้เขาก็มี texture เป็น เม็ดเม็ดเกล็ดๆเหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่ามันมีเหมือนแบบเป็นเดินเส้นอะไรเยอะแยะยุ่ยเยะไปหมด แล้วก็เหมือนแบบมันเป็นการแปะๆเป็นชั้นๆหนาๆที่แบบดูแล้วขัดตายังไงก็ไม่รู้อะตัว body ของ Hottoys นะครับ ผมว่ามันจะดูแบบล่ำๆเกินไปซะหน่อยเนี่ยเพื่อนๆว่าไหม ส่วนสีสันอะไรผมว่าก็โอเคครับ สีสันสดใสก็ตามฉบับในหนังเนี่ยในหนังเขาก็ สดสดสีสดเชียว สดทั้งเรื่องเลยนะ ต่างจากเวอร์ชัน Man of Steel ของ Zack Snyder นะ ตัวผ้าคลุมครับ ผ้าคลุมเขาก็ให้เป็นแบบผ้าคลุมซ่อนแกนลวดนะครับ สามารถดัดได้ทำท่าพลิ้วๆได้ ซึ่งตัวนี้เวอร์ชั่นของ Hottoys เนี่ย เขามีมาให้แค่ผืนเดียวนะครับ จะไม่มีเวอร์ชั่นแบบผ้าทิ้งๆ สวยๆ ยืนเท่ๆ ไม่มีนะครับ จะเป็นแบบดัดได้จริงๆงอๆ แบบนี้เท่านั้นและทางด้านตัวฐานนะครับ Hottoys ทำออกมาได้ดีมากๆครับนี่เป็นฐานมินิไดโอรามาที่เป็นเหมือนผลึกน้ำแข็งโผล่พุ่งขึ้นมาจากผืนดินนะครับนี่ก็จะเป็น texture แบบนี้ตัวนี้เห็นไหมไอตัวแท่งยาวๆเนี่ยเขาก็ดีไซน์ให้เป็นเหมือนตัวก้านค้ำให้ Superman เนี่ยลอยตัวได้ โดยจะเป็นการยึดติดแบบแม่เหล็กนะครับ แบบนี้ นี่ มันก็จะเอาไปแปะแม่เหล็กตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเอาตัว Superman เนี่ยไปแปะติดได้เลย ไม่ต้องเอามาหนีบอะไรให้ยุ่งยากครับ อันนี้คือข้อดีของทาง Hottoys เลยครับ อันนี้เจ๋งผมชอบ เจ้าน้องหมาคริปโตครับ ใครที่ดูแล้วน่าจะอินโดนน้องหมาตก ในเรื่องนี้โคตรแสบเลยแสบมากทาง Hottoys เขาก็ปั้นออกมาได้โอเคนะครับนี่ ประมาณนี้ทำท่ากำลังบินอยู่ไม่มีจุดขยับนะเป็นฟิกเกอร์ตายตัวเลย นี่เขามากับผ้าคลุมที่ดัดได้พลิ้วๆเหมือนทาง Superman เลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของทาง Hottoys ก็จะมีตัวฟิกเกอร์ มีฐานไดโอรามาแล้วก็ชิ้นส่วนมือมีเจ้าคริปโต เนี่ยแค่นี้ครับ หมดแล้วมีเท่านี้ครับ มาต่อกันที่ฝั่ง Inart นะครับ คู่แข่งตลอดกาลนะครับ นี่เขาก็เปิดตัวมาเหมือนกันเป็น Superman มาพร้อมกับเจ้าคริปโตนะครับคริปโตที่เป็นท่าเดินนะครับ จะไม่ใช่ท่าบินเหมือนทาง Hottoys เป็นเดินแบบเดินฝ่าหิมะเหมือนในเรื่องนะครับ มาดูจุดแรกก่อนครับ การปั้นใบหน้าก็เช่นเคยครับ โดยรวมของเขาทำดีมากๆ ผมว่าดีกว่าทางฝั่ง Hottoys ซะอีกเนี่ยดูดิการให้สีสีผิว ซึ่งเขาเป็นจุดเด่นของทางค่ายเลยนะครับ เท่าที่ผมเคยสัมผัสมาเนี่ยผมชอบค่ายนี้มากๆเลย และก็เหมือนเดิมครับ สามารถกรอกตาได้เป็นลูกเล่นมาตรฐานอยู่แล้ว ทรงผมนะครับ ทรงผมเขาก็จะเป็นทรงผมแบบเรียบๆแปร่ๆเลยนะ จะไม่มีแบบปลอยผมจะงอยจะงอยแลบๆเหมือนทาง Hottoys ครับ สำหรับชุดนะครับ เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยผมว่าทางค่าย Inart เนี่ยเขาทำทั้งชุดสูทแล้วก็ตัว body ได้ดูลงตัวกว่าทาง Hottoys นะครับ ดูรูปเต็มๆ น่าจะเห็นชัดกว่าเนี่ย ผมว่าเขาทำดูดีนะครับ มันดูแบบไม่ล่ำไม่ตันเกินไปเนี่ย ผมว่าสัดส่วนโอเคเลย แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ เนี่ยจะเห็นลวดลายมีการพ่นเป็นเหมือนไล่เป็นกล้ามเนื้อด้วยนะ เฮ้ยอันนี้ผมชอบมาก ทางฝั่ง Hottoys ผมไม่เห็นเลยนะครับ เป็นชุดเป็นผ้าแบบเรียบๆไปเลย จะไม่มีแสงเงาแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดของทาง Inart นะครับที่ผมชอบตัวผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมดัดได้เหมือนทางฝั่ง Hottoys เดะเลย ซึ่งจะมีทั้งทางฝั่ง Superman แล้วก็ฝั่งคริปโตก็มีนะครับ แต่ที่เจ๋งที่สุดนะครับก็คือนี่ผ้าคลุมแบบนี้ที่ไม่มีแกนลวดฝังอยู่นะครับ สามารถทำท่าทิ้งตัวแบบนี้ได้ด้วย อันนี้ดีมากมาดู Display Stand ครับ ฐาน mini diorama เหมือนกัน เพียงแค่ทาง Inart เนี่ยผมว่า เขาดูกักกักไปหน่อยอ่ะดูแบบลูกเมียน้อยมาก ดูผลึกน้ำแข็งโผล่มาแค่นี้เอง แล้วเป็นฐานแบบเล็กๆประมาณนี้ถ้าดูแบบรูปโดยรวมเนี่ยจะเห็นว่าเล็กมากเลย คืออันนี้ผมไม่ชอบแล้วผมว่าเขางกเกินไป แล้วก็คือเขาก็ทำท่าแบบลอยๆตัวได้ก็จริงอ่ะแต่ว่ามันไม่เจ๋งอย่างเท่า Hottoys นะครับ Hottoys คืออันนั้น perfect มาก ผมยอมใจเลย ผมยกให้เลยอันนั้นชอบจริงๆ โดยตัวนี้เขาก็ทำท่าบินได้นะครับ โดยจะมีก้านค้ำนะครับ นี่อันนี้ก้านค้ำแบบนี้มาให้ สามารถทำท่าลอยตัวได้เพียงแค่ลอยตัวแบบเหนือจากพื้นนิดเดียวอะทาง Hottoys นี่ลอยสูงเลยนะ นอกจากนั้นยังมี นี่ เป็นถุงเท้าเป็นตัวเท้าเนี่ยมาเพิ่มให้อีก1ชิ้นนะครับ สามารถทำท่าอันนี้ได้แหละครับ ที่เมื่อกี้เปิดให้ดูนี่ มันจะเป็นท่าแบบปลายเท้าชี้ลงพื้นตรงๆเนี่ยจะไม่เหมือนกับอย่างนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ดีนะครับเขาก็แถมเยอะ ผมว่าไอ้ที่ให้ฐานมาเล็กๆเนี่ยอาจจะไปแบบโดนเอาไปกระจายสัดส่วนกับชิ้นส่วนอื่นๆที่แถมมาหรือเปล่า ฐานก็เลยเล็กลงตามสัดส่วนครับ นี่ อันนี้ทีเด็ดของทาง Inart ครับ คือให้มาอีกหัวหนึ่งเลยอ่ะเป็นหัวแบบก้มหน้าหลับตา โคตรแบบ cinematic เลยอ่ะ โคตรได้อารมณ์เนี่ยดูดิ คือดีมากอันนี้ชอบ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ ของที่จะได้ของทางฝั่ง Inart นะครับ มีตัว body มีหัวเพิ่มมา1หัว มีผ้าคลุม2แบบ ขา2แบบ มีเจ้าคริปโต มีฐาน มีก้านค้ำแล้วก็ชิ้นส่วนมือประมาณนี้ครับ นี่เราเอามาเทียบกันแบบชัดๆเลยครับ ทั้ง3เวอร์ชันตั้งแต่ฝั่ง Inart ฝั่งฉบับ Movie หนังจริงนะครับ แล้วก็ทาง Hottoys เนี่ยเป็นไงฮะ ตัดสินใจกันดูสำหรับความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ก็คือทั้ง2ค่ายเนี่ยเขาทำได้ค่อนข้างออกมาใกล้เคียง แต่ยังไม่เหมือนสักค่ายนะผมว่าเพียงแค่ว่าผมเทใจไปทางฝั่ง Inart เนี่ยผมว่าค่อนข้างมีความเค้าโครงที่ใกล้กว่าทางฝั่ง Hottoys นะครับดูดิ เนี่ยผมว่าผมให้คะแนนของทางฝั่ง Inart ได้ใกล้เคียงกว่าครับเนี่ยลองเทียบกันดูนะครับฉบับ Movie ผมว่าเนี่ย ทั้ง2ตัวยังไม่ใช่อ่ะต้องปรับอีกนิดนึงนะครับกำลังดีก็ไม่รู้ว่าจะมีเวอร์ชั่นอัปเดตอัปเกรดใบหน้าโผล่มาอีกหรือเปล่านะครับต้องรอกันต่อไป มาสรุปศึกครั้งนี้ครับศึกระหว่าง Hottoys และ Inart กับ Superman ครับการปั้นใบหน้าโดยรวมทั้งสองค่ายเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะครับอาจจะไม่ได้เหมือนซะทีเดียวเพียงแค่ว่าทางฝั่ง Inart เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงมากกว่าทางด้านการให้สีผิว skin tone เนี่ยผมมั่นใจทางฝั่ง Inart มากกว่าหลังจากที่ผมเคยได้ลองสัมผัส The Batman Robert Pattinson เนี่ยจะเห็นความแตกต่างแบบโหฟ้ากับเหวเลยครับชัดเจนมากๆสีผิวของทางฝั่ง Inart เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกความเป็นมนุษย์ได้มากกว่าเหมือนมีชีวิตจริงๆอ่ะและแน่นอนครับลูกเล่นมาตรฐานก็คือการกรอกตาได้ทั้งสองค่ายทางด้านทรงผม Inart จะดูเรียบๆส่วนทางฝั่ง Hottoys เนี่ยจะมีปอยผมด้านข้างก็ดูเท่ไปอีกแบบนะส่วนหัวทาง Inart เนี่ยก็แบบจัดเต็มนะครับให้มาถึง2หัว Hottoys มีแค่หัวเดียวนะฐานไดโอรามาเนี่ย Hottoys นี่กินขาดเลยครับโอ้ทั้งขนาดใหญ่กว่า อลังการกว่า แล้วก็มีก้านค้ำลูกเล่นที่เป็น magnetic เอามาติดได้ทำให้ลอยตัวได้เทใจไปเลยครับ Hottoys อันนี้ทำดีจริงๆ ส่วนทาง Inart ก็คงคล้ายๆกันนะครับ จะเป็นการดูดแบบแม่เหล็กตรงฐานเล็กๆ นั่นเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีก้านค้ำที่เป็นก้านใสๆเนี่ยทำให้ลอยตัวจากพื้นได้นิดเดียวแต่ก็เขาก็มีชิ้นส่วนทดแทนนะครับ เขาก็มีรูปแบบขาที่เป็นข้อเท้าเหยียดตรงลอยตัวเพิ่มมาอีกด้วยครับ ทางด้าน body แล้วก็ชุดของ Superman เนี่ยโดยรวมค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆครับ แต่สังเกตดีๆ เราจะเห็น detail รายละเอียดของทางฝั่ง Inart ที่ body ดูสวยกว่า แล้วก็ชุดก็จะดูเนี้ยบกว่านะครับ โดยเฉพาะพวกกล้ามเนื้อเนี่ยโอ้โหเรียกว่าชัดเลย แล้วก็ผ้าคลุมนะครับ Inart ให้มาถึง 2 แบบ แบบดัดได้แล้วก็ทิ้งตัวสวยๆ ฝั่ง Hottoys นี่ให้มาเพียงแบบเดียวนะ ดัดได้เท่านั้น แล้วก็น้องหมาคริปโตนะครับ ผมว่า texture ของขนเนี่ย Inart ทำได้ดูดีกว่า แต่ทาง Hottoys เนี่ยเขาก็ทำท่าบินบินมาให้อ่ะ มันก็ดีกันคนละแบบนะเนาะ พูดมากันขนาดนี้ครับ ก็จะเป็นอันสุดท้ายที่เราสามารถตัดสินใจได้นะครับ ก็คือส่วนของราคา มาดูราคากันนะครับสำหรับ Hottoys เปิดตัวมาที่ราคา Pre-order 9,750 บาท อันนี้เป็นราคาไทยแล้วนะครับ ส่วนทางฝั่ง Inart นะครับ 1,300 บาทครับ ส่วนต่าง 2 ค่ายเนี่ยก็ประมาณ 550 บาทนะครับ ผมว่าทางฝั่ง Inart ที่เขาแพงกว่าเนี่ยอาจจะไปแพงในส่วนหัวที่เขาแถมมาให้ 2 หัวเนี่ย ผมว่าราคาก็ถ้าตัดหัวหนึ่งออกไปเนี่ย ผมว่าราคาก็ประมาณใกล้ๆกันนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับฝั่ง Hottoys และ Inart ให้เพื่อนๆที่เล็งๆอยู่เนี่ยได้ตัดสินใจกันได้นะครับ โดยเฉพาะคนที่ดูหนังมาแล้วครับ โอ้โห ผม กล้าพูดได้เลยครับว่าตัวหนังนี้สนุกมากทำดีมากๆนะเป็นการเปิดจักรวาลใหม่ของทาง DC Universe เนี่ยสดใสจริงๆ สดใสเหมือนตัวหนังเลย ใครที่ดูแล้วผมว่าต้องอินต้องอยากได้แน่นอนครับ ใครที่กำลังเล็งๆอยู่นะครับ ก็ไปจัดกันได้เลยนะครับสำหรับท้ายคลิปนะครับ ก็ชวนเพื่อนๆแฟนๆช่องเรานะครับ มาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยว่ามีความคิดเห็นยังไงกับเจ้าฟิกเกอร์1:6 ชุดผ้า Superman ค่าย Hottoys และก็ Inart นะครับ มาเมาส์กันได้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ